โหศึกสายฟ้าว่ะเขาว่ะ มาก็มาโอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้
どうしたって消せない夢も止まれない。
โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วในพังเพ Channel วันนี้เราก็มาเล่นปราณอัศนีนะครับที่เป็นพี่ชายของเซนิสึนะฮะ ก็เป็นสายฟ้าที่สุดยอดไปเลยนะครับผมก็เป็นปราณที่แรงนะผมชอบมากเลยส่วนตัวแล้วปราณนี้ กระบวนท่าที่อยู่ในเกมตอนนี้มีให้เราเล่นอยู่3กระบวนท่า อย่างที่ผมเล่นเลยตอนนี้นะฮะ ฟันไปอันนี้ท่า E นะครับท่าแรกเป็นปาดสายฟ้าไปข้างหน้า แล้วก็ฟันสดไปก่อนนะครับเจอเลนโงคุว่ะใช้ปราณเพลิง ท่าหนึ่งนะครับปาดไปก่อนนะ ยังไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นท่าสุดท้ายนะครับท่าทีนะครับปล่อยสายฟ้าไปกลางไปตรงกลาง หลายสายอยู่เหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่ผลานซับสิ่งอันนี้เป็นท่า2ของปราณนี้นะครับก็เป็นสายฟ้าหมุนๆนะครับสายฟ้าเป็นคล้ายๆพายุเหมือนเราเคลื่อนที่ไวแล้วก็เป็นกลมๆเงี้ย ศัตรูที่อยู่ตรงกลางก็จะโดนสายฟ้าปั่นประสาทได้ ปาดไปแย่ๆแย่ๆ ปานวารีปานวารีโอ้โหนี่มันปราณที่ผมเล่นเมื่อไม่กี่ EP ก่อนนะครับ เป็นปราณที่พลิ้วไหวเหนือสายน้ำนะครับ เหนือจริงๆนะเมื่อกี้มันพุ่งเหนือสายน้ำจริงๆนะพุ่งไปไหนไม่รู้น่าจะไปหา ข้าวกล่องกินเพิ่มเลือด วันนี้มีเนื้อหาสาระให้ติดตามอีกมากมายนะครับแล้วก็อยากให้รู้ว่า skill การ combo การเล่นปราณอัศนีกระบวนท่าแบบเนี้ยของรุ่นพี่ เซนิสึเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันสามารถสู้คนอื่นได้ไหมสามารถโดนลุมได้ไหมสามารถโถมเขาได้ไหม นะครับ EP นี้มีคำตอบอย่าพลาดเพราะว่ามันมากจริงๆปราณนี้เป็นปราณที่โคตรมีเสน่ห์แล้วผมชอบมากเป็นปราณต้นๆของเกมนี้นะต้องบอกไว้ก่อน เป็นไงผมพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันพลาดไม่ได้เลยใช่ไหม ก็แน่นอนครับห้ามพลาดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปหน้าที่โคตรจะมันกว่านี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดงนะฮะ ไม่ใช่ปุ่ม Escape เวลาเอามาไปที่ทางขวามันเป็นตัว X แล้วก็เป็นสีแดงไม่ใช่ ปุ่ม Subscribe นะครับผมที่อยู่ตรง หน้าปัดข้างล่างเลยนะจ๊ะเลื่อนไปเลยนะครับ ตอนนี้ฟันกับปานวาลีนะครับล่วงนะ ใช้กระบวนท่าที่11แต่ก็คือไม่ระคายเคืองผิวพี่นะครับถึงมันจะระคายไปถึงครึ่งหลอดก็ตาม เรามาซื้อเบนโตะนะครับผม ขนมขบเคี้ยวเผ็ดๆเฮ้ยไม่ใช่นะครับมันเป็นโตะคนละอย่างกันแล้วนั่นมันขนมแต่ของผมนี่คือเป็นข้าวกล่องที่ ถ้าคนดูในอนิเมะก็จะรู้นะครับว่าที่มันขายใน รถไฟใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นยังไงกับข้าวกล่องอันนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะว่ามันเป็นมายังไงนะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วผมจะตอบว่าใช่ไหมคุณใช่คุณดู เรื่องเดียวกับผมแล้วก็ รู้เหมือนผมหรือเปล่าว่ามันขายที่รถไฟนะครับเด็กน้อยคนนี้ อันนี้ก็ฟันกับปานวาลีไปก่อนเนาะ อันนี้ผมไม่ได้จ้างเขามาสู้นะมันเป็นแบบผู้เล่นแบบว่าสาธารณะมาเจอกันก็อยากปาดกันสักหน่อย เป็นไง นิ่งนิ่งนิ่งเอาซดใหญ่ซดใหญ่ จะตายทีก็ซดใหญ่นะ โอ้โหผมคิดถึงว่าปานนี้ผมเคยใช้ตายไหม เรียบร้อยนะครับปาดไป ซ้ำศพด้วยเป็นไง สายฟ้าเป็นสายฟ้าสายมืดนะของพี่เซนิสึนะครับแล้วแม่งโคตรเท่ดูดิมีคล้ายๆรอยแบบรอยขีดๆบนหน้าด้วยนะ อันนี้ปาดเข้าไปก่อนแย่ๆไป เยสเคใช้ไฟชำระเลยว่ะ กระบวนท่าสุดท้ายมั้งครับผมกระบวนท่าที่9มั้ง รู้สึกว่านะ <laughs> เพราะว่า EP ที่แล้วก็เล่นอยู่นะปานนี้นะครับอยากดูคลิปปาน เพลิงนะครับผม อยู่บนขวาของท่านผู้ชมนะครับตัวไอกดไปได้เลยนะฮะ โอ้อธิศาสตร์ส่องว่ะเชดเคเชดเคยังไงโอ้ผมโดนลุม2คน ปานวาลีกับปานเพลิงมันเป็นการผสมสีที่โคตรลงตัวนะครับสีที่ตัดกันโทนร้อนกับโทนเย็นนะฮะ ช็อตนี้ผมขอแวะมากินข้าวแป๊บนึงหิวข้าวไม่ใช่อะไร ปานวาลีมันแซงมาแล้วล่ะข้างหลังผมยังไง เฮ้ยโหผมโดนว่ะกระบวนท่าที่11ของปานวาลีปาดไป เราไม่กลัวเราไม่กลัวนะครับปาดไปก่อนสายฟ้าแย่ๆไป อันตีเลยครับผมปึ๊บเจ็บมาก ดิ้นดิ้นดิ้นเลย นะ ผมปาดไปเพราะว่ามันจะไปซื้อเป็นโตแน่นอนนะเห็นไหม มันซื้อจริงด้วยครับมันชอบกินเลือดไอ้นี่มันชอบปั๊มเลือด มาปานวาลีรอก่อนนะปั๊มฮิวให้เสร็จก่อนนะ มาต่อกันเลยมา เอ้ยเอาดิ โคตรมัน เห็นไหมบอกแล้วห้ามพลาดโคตรมันฟันไหมตายไหม โอ้โหมันซดยับเลยคุณผู้ชม มันซดยับเลยผมปาดต่อครับไม่กลัวครับ ฟันเข้าไป รอ skill มาแล้วก่อนใส่ชุดเดียวจบแน่นอน โอ้โหนี่มันกินยับเลยนี่ว่า เฮ้ยผมโดนว่ะ กระบวนท่าที่11ผมใส่ด้วยสายฟ้าวงกลมแล้วกัน มันไปซื้ออีกแล้วมันซื้ออีกแล้วไอ้นี่มันรวยไอ้นี่มันรวย ซื้อแต่เบนโตะมากินแม่งไม่มีจังหวะซื้อแล้วดิเฮ้ยมันยังซื้อได้อีกเหรอ เฮ้ย มันยังกินได้อีกเหรอวะ มันใช้ปานวาลีครับช็อตนี้ ไปเรื่อยครับผมไหลเรื่อยครับมันจะไปหาของกินนะแต่ผมก็หยุดมันก่อน นี่ผมซื้อตัดหน้าด้วย โอ้โหมันยังกินต่อหน้าผมอีกนะขนาดผมฟันมันนะ โอ้พี่แกดู สมแล้วที่เป็นปานวาลีนะครับเสื้อคลุมยังสีฟ้าเลยนะ เฮ้ยผมวืดตามต่อครับตามต่อนะ มันใช้กระบวนท่าโอ้โหมันกลัวจัดครับมันกลัวผมเข้าไปหามันจัดมันใช้กระบวนท่าดักไม่ให้ผมเข้าไปหาเลย มันจะมาซื้ออีกแล้วเป็นโตอีกแล้ว กินไหมกินอีกไหมกินอีกไหม นี่ผมปาดหน้าไป ไฟฟ้าวน ไม่ละอายบ้างหรือยังไงกินจังเลยเนี่ยโอเคตายโอ้โหขนาดตายยังกินนะ อันนั้นผมเข้าไปแซมเล่นๆก่อนดีกว่า ผู้เล่นใหม่ผมขอแซมเล่นๆก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สนั่นหวั่นไหวครับปาดไปสายฟ้า ปาดไป เสด็จเลยนะ อันนี้เป็นมอนธรรมดาโอ้ ปาดทีเดียวตายเลยแสดงว่าคนเมื่อกี้เนี่ยตีมาก็โลแล้วนะ ดูซิจะมีใครมา PVP กับเราอีกไหมนะครับเมื่อกี้ปานวาลีก็สิ้นท่า โดนปานอัศนีนะครับเวอร์ชั่นของรุ่นพี่ สอยดาวไป เรียบร้อย แล้วผมมาสับไม้นะครับ เท่นะเท่นะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับดาบสีเหลืองก็จริงแต่มันมีสีดำแบบว่า มาระบายเป็นกรอบ ตรงปลอกดาบเห็นไหม โคตรเท่เลย เอ้ยใครมันคุยกับผมว่าผมอยู่คนเดียวนะเนี่ยผมหล่อนแล้วเนี่ยช็อตเนี้ย อันนี้ครับผมอันนี้เพื่อนบ้านผมนะครับผมปาดเล่นๆไปก่อนทีนึงหยอกๆเขาผมไม่เอาจริงอ่ะเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวมีร้อง ไหนดูซิมีใครจะให้เราสู้ด้วยอีกไหมนะครับอยากจะลองมาลองฝีมือ นะผมอัดอั้นไว้นานละฝึกไว้เป็น200ปีเนาะ ดูน้อยไปว่ะ10,000 ปีแล้วกัน ผมว่ามันยังไม่พอนะผมไปหาซื้อ เขาเรียกว่าไงไปหาซื้อกระบวนท่าเพิ่มก็คือเป็นท่าต่อสู้โดยการใช้ที่ไม่ใช้ปราณนะครับเป็นการใช้ อวัยวะด้านนอกผมพูดโคตรเข้าใจยากคือว่าง่ายซื้อท่าใหม่นะครับจาก EP ที่แล้วก็ผมก็ชอบซื้อบ่อยๆนะก็คือท่า Revenger Style นะครับ แรงมาก เป็นท่าที่เอาไว้คอมโบกับการใช้ปราณได้นะครับจะได้ต่อ skill เติม damage ได้เรื่อยๆ เวลา cooldown หมดอะไรเงี้ยเราก็ใช้ได้ ตอนนี้โอ้โหดนตรีโคตรจะบิวผมนี่เหมือนอยู่ในDemon Slayer ของจริงนะ จริงๆนะแต่แบบดูน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่อุปสรรคทำให้เรา ได้ PVP กันง่ายขึ้น เจอกันง่ายขึ้น นี่ครับผมมาแกล้งเขาก่อนผู้เล่นใหม่ <laughs> สตันดินี่ไงงัดงัดงัดเตะเลยเตะเตะ เตะกับบานาด นะครับที่ผมชอบเรียกนะ ปาดไป เรียบร้อยตายทั้งหน้าทั้งหลัง แรงไปไหม ก็ไม่แรงไปหรอกนะเพราะว่าบอกเลยนะบอกเลยว่าปานทุกปานเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ อย่างปานวาลีก็ได้ความพลิ้วไหวนะครับเหนือสายน้ำปานอัศนีก็น่าจะเป็นระยะแล้วก็การช็อตที่ระเบิดระเบ้อ เอาไอ้นี่มันซื้ออีกอะมาเอ้า ตายซะแล้ว ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย อันนี้มีนะครับอาคาสะเป็นอสูรเป็นบอทเนาะ เป็น NPC ธรรมดานะครับแต่เป็น อสูรแล้วก็ผมจะสู้กับมันผมจะวัดกับมัน ผมจะได้ไปเป็นอสูรข้างขึ้น ที่เหนือกว่ามันได้ ไอ้ผมสู้กับมันได้ไหมเนี่ยมันผลักผมกระเด็นเลยนะ โอ้โหโอ้โห ปาดไป จะตายจะตายนะน่ะอากาศาข้างขึ้นที่3จะแพ้ให้กับผมเหรอเนี่ยเฮ้ย เกินไปไหมเรียบร้อยครับผมเตะกัมปาน่าไปนะครับหัวหายไปไหนไม่รู้แต่มันทิ้งของมาให้เราด้วยนะครับเป็นก้อน ไม่ใช่ขี้นะเป็น แร่มิชลินนะครับเอาไว้ไปตีดาบได้ไปซื้อพวกกระบวนท่าอะไรเงี้ย สบายสบาย คือไม่ต้องไปหาเองนะครับก็ drop ให้เราเลยนะถ้าเราฆ่าบอสได้นะครับ เราก็มาเจอกับ นี่ไงครับผมโจโจ้บ็อกไปดิ เจอกับใครไม่รู้นะครับวิ่งแจนไปผมไม่สนใจแล้วกัน เขาเป็นผู้เล่นใหม่ซึ่งน่าเมตตานะครับแต่ผมก็นี่ครับผมโดเงินไอ้นี่ฆ่ามอนแต่ผมโดเงิน นะครับมันวิ่งไปหาเบนโตะอีกแล้วนะครับผู้เล่นคนนี้นะครับ ผมมองว่าคนนี้เขาเก่งเหมือนกันนะ คือปานวาลีไม่ใช่ว่าจะเล่นกันเป็นง่ายๆนะครับต้องฝึก มาเป็นคู่ประลองดาบกับผมหน่อย มามีคนคนเดียวแล้วที่มีปราณในเซิร์ฟเนี้ยที่เหลือเขาไม่มีปราณกันนะ นี่เป็นไงเป็นไงนี่เป็นไงเตะกัมปนาทไป ปาดไป หลบได้นะเมื่อกี้ อุ้ยท่านี้ยังไง โดนไหม อุ้ยมีคนมายุ่งครับผมอาคาสะ นะครับเวอร์ชั่นคนนะครับอันนี้คือใช้กระบวนท่าอาคาสะนะ มาดิมาดิสองคนเรียบร้อยครับไอ้นี่ตายแล้วครับ อย่าต่อยไม่โดนนะต่อยไม่โดนนะต่อยวืดนะงัดไปก่อน ยังไงต่อยังไงต่อผมหาจังหวะก่อนหาเหลี่ยมก่อนเอ้ยเอ้ย ปาดไป แสบแสบแสบหมุนไป เหลือเลือดแค่ไม่ถึง 10% นะครับประมาณ 5% ผมจะจบเขาด้วยท่าไหนดีตามไปก่อน ท่ามาแล้วท่ามาแล้วครูเรามาแล้วไฟฟ้า เฮ้ยผมกดผิดนี่มันท่าอยู่กับที่นี่ว่ะเวรละจะตามไม่ทันละ มันไปไกลละ ท่านี้แหละทุกคน นี่ระยะไกลนิ่งครับผมแล้วก็ปาดซ้ำไปเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหขนาดตายได้เยอะยังมีกระจิกกระใจสู้ ยังปล่อยกระบวนท่าทุบพื้นมาอยู่ ผมขอคารวะ ไอ้นี่ปานวาลีจะมาล้างแค้นเรานะ เอ้ยต่อยไม่โดนไม่ใช่ต่อยดิเตะ เมื่อกี้จะเตะนะแต่ว่าไม่โดน ค่อยๆแซงไปอันตีไปก่อน โดนนะโดนนะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ ไม่โดนครับไม่โดนครับปานวารีไม่โดนนะครับ อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกนิดนึงขออภัยนะขออภัยคุณผู้ชมนะครับ เฮ้ยผมปาดโดนนะนิ่งครับผมนิ่งครับนิ่งเอาหมุนไม่โดนมันวิ่งหนีไปแล้วครับมันจะไปกินข้าวกล่องอีกแล้วนะจะไปเพิ่มเลือดอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับทุกคนเราไม่ได้ตั้งกฎไว้ว่าห้ามฮิวนะเราก็สามารถฮิวได้ทุกเมื่อนะ แต่ผมหมั่นไส้ผมหมั่นไส้ <laughs> ตายคาร้านค้านะครับ ตายต่อหน้าต่อตาน้องเลยนะ น้องกำลังขายข้าวกล่อง โอเคไหนดูซิจะมีใครมา สู้กับเราอีกไหมนะครับจะแลกศิลปะการต่อสู้กันอีกสักหน่อยไหม ในแบบนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะ แต่ก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นแต่ก็กว้างอยู่ ก็โอเคนะสำหรับผม เรียบร้อยครับ สายฟ้า อันนี้ผู้เล่นใหม่แกะกล่องเลย มาบานปานวาลีมาเอายังเอายังนี่เตะแม่งเลย <laughs> ปาดไว้ไม่โดนนะครับสั้นๆนะท่าหนึ่งก็คือจะปาดแต่ว่าจะไม่ได้ยาวขนาดนั้น สายฟ้าที่พุ่งไปก็จะสั้นหน่อย แต่ก็พอได้ระยะที่จะหวังผลได้ ประมาณหนึ่งนะแต่อันเนี้ยไกลอันเนี้ยไกล ไอ้ท่านี้ไกลมาก ไอ้ท่านี้ก็พอสมควรอ่ะโดนนะโดนนะ โดนตรงปลายพอดีปลายระยะ วิ่งไปไหนแล้วพี่แกโอ้โหไปซะไกลเลย ใช้กระบวนท่านี้อีกผมยิ่งตามยากเลยนะ รู้ๆกันอยู่เพราะว่า EP ที่แล้วก็เล่นไปนะกระบวนท่าของ GU เอ้ยผมโดนมากระบวนท่าที่11เรียบร้อยยังไง พี่แกยังไง จะตายแล้วครับผมเปลี่ยนเป็นท่าต่อย เอ้ยโหย เค โคตรสวย เรียบร้อยครับผมนับดาวยังเรียบร้อย แม่นมาก สายฟ้าสีดำ แล้วหน้าบ้านผมมันมีคนมาคุยอะไรกันหน้าบ้านวะนะ มันเหมือนมันจะเข้าบ้านปะ เฮ้ยอย่ามาเข้าบ้านฉันไป เรียบร้อยครับครึ่งหลอดแล้ว ร้องร้องร้องแสบแสบ มันจะมาเข้าบ้านผม ไปซะ ไปซะโอ้ยเจ็บมากเจ็บมากทุกคน อันนี้เป็นลูกบ้านนะครับ เพื่อนบ้านกันไอคนเสื้อสีแดง แต่ผมอยากเอาไอเสื้อส้มออกไปว่ะ โหวิ่งหนีวิ่งหนี จะไปไหนแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านไปได้เรียบร้อยนะผู้บุกรุก เรียบร้อยตายแล้วนะฮะ เรามาซื้อผ้าคลุมกันหน่อยไหม ตรงนี้ไม่มีใครเขียนอะไรนะโอเค <laughs> กลัวมันจะเขียนด่าเราไงผมไม่ได้ทำอะไรผมปกป้องบ้านตัวเองจริงไหม ผมมาซื้อผ้าคลุมเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับตัวแทนแห่งสายฟ้า น่าจะเหมาะกับสีเหลืองที่สุดแล้วนะ โอเคใส่ปุ๊บ เข้าไหมอ่ะมันดูไม่ค่อยเข้าไหม ดูไม่น่าเกรงขามเอ้ยมันปิดดาบผมอ่ะผมถอดออกก่อนดีกว่าไม่เอา ใส่เป็นเสื้อนี้ก็ได้นะครับเป็นหน่วยพิฆาตอสูร เสื้อนี้จะเท่กว่านะครับ เฮ้ยข้างหน้ามีคนเล่นอะไรกัน ขอไปแซมบ้างขอไปแซมบ้าง ปานวาลีนะ เฮ้ยมันเปลี่ยนใหม่ว่ะเฮ้ยมันใช้ปานอัศนี ของเซนิสึว่ะ ดีเฮเค เอามาสู้กับผมเอามาแก้ทางเลยปะเนี่ย นี่เป็นไงโดกระบวนท่าที่หนึ่ง โหศึกสายฟ้าว่ะ มาก็มา เฮ้ยกระบวนท่าที่หนึ่ง พระเผาจะชูตา <laughs> เป็นไปได้นะกลายเป็นปานอัศนีเฉยเลยนะครับโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ มาดิมาดิมาดิ ถึงจะเป็นรุ่นน้องแต่ก็ไม่ออมมือให้หรอก มาครับมาครับ มาให้โอกาสเพิ่มเลือดนี่โคตรเท่ฟ้าผ่าชั่วพริบตา นี่ไงต่อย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 ไม่โดน ไม่โดนอีกแยะ ไอ้ท่าของ ท่าอัศนีของไอ้คนเสื้อฟ้านะครับก็ไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะ มันเป็นท่าที่สวยนะแต่ว่ามันไม่ค่อยโดนนะเวลาใช้สู้โดนจริงๆก็มีท่าเนี่ยท่าแรกเนี่ยท่าพุ่ง อ่ะผมปาดไปอ่ะ ยังไงโอ้โหจังหวะนี้โดน3คนนะครับ โหอัศนีอัศนีอัศนี ไอ้นี่ยืนนิ่งตายไปซะ ยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้อัศนีมันอยู่ไหนละ อ่ะแน่แน่แน่ทำกวนตายไป นี่ครับอัศนี นี่ชาร์จเยอะไปนอนก่อนน้องชาร์จเยอะเหรอ เรียบร้อยเลยชาร์จเยอะอัศนีชาร์จเยอะ <laughs> สู้ข้าไม่ได้หรอกไอ้รุ่นน้อง ถึงข้าจะไม่มีกระบวนท่าที่หนึ่ง แต่ก็ใช่ว่าข้าจะไม่แข็งแกร่ง ข้าน่ะเกลียดไอ้ปู่นั่นจังเลย มาครับอัศนี มาดูซิว่าปู่สอนอะไรให้แกบ้าง มาผมยืนนิ่งโชว์หยามเอาดิ <laughs> โอ้โหแรงนะแรงนะ เขาก็ได้เรื่องอยู่ครึ่งหลอดเลย อัศนีไหม นี่เจอท่านี้เข้าไปสั่นคลอนไหมล่ะ อะไรอะไรพุ่งอยู่กับที่ นะครับโอ้ยโอ้โห ปาดโดนนี่หว่าสวยสวยอยู่สวยอยู่ เคลื่อนที่เร็วที่สุดแล้วปราณอัสนีนะ ที่เคยเห็นมาในเกมนี้ มีท่าพุ่งจะไปไหนละน้องจะไปไหนละน้องจะไปไหนละน้อง อย่าหนีสิ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเสด็จไปแล้ว ข้างล่างมีอากาศะแต่เรายังไม่ยุ่งนะครับเรามาดูบ้านนี้ก่อน เฮ้ยโอ้โหมันออกมาเลยว่ะ ไม่ต้องให้เรียกมากมาย ผมปาดอยู่กับที่เป็นวงกลมเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วทุกคน แสบมากครับ เอ้ยไม่ใช่ท่า ถ้าไม่ตายว่ะปั๊บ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 เห็นไหมเร็วมากเลยแต่ถ้ามันใช้โดนเนี่ยมันจะโอเคมากเลยนะถ้ามันไม่ค่อยโดนคนเท่าไหร่ กะค่อนข้างยากต้องฝึกนานๆท่าเนี้ย กระบวนท่าของเซเนสึนะครับ เกมนี้ต้องฝึกนิดนึง ใช้เวลานาน เรียบร้อย <laughs> สายฟ้าน้องเป็นแค่สีเหลืองอะสายฟ้าพี่สีดำแล้วน้อง มันเป็นสายฟ้าที่แรงกว่าสีเหลืองอะเข้าใจเป้า เฮ้ย นี่ครับผมเอาตั้งแต่เกิดนะ <laughs> เอาตั้งแต่มีบาเรียนะเอาเลย มาเข้ามา ไอ้รุ่นน้อง ดูพี่แก ผมปาดไปท่า E ผมแค่ปล่อยท่า E ไปเนี่ยเขาก็เจ็บแล้วนะ หายไปประมาณ 20% แล้วก็ถ้าต่อได้ท่าอันติก็คือสายฟ้าระยะไกลเป็นเส้นๆน่ะ เขาก็ครึ่งหลอด อ่ะปาดไปก่อนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยปานเสียงว่ะ เอ็ดเคมีคนมาช่วยเขาว่ะ มาก็มาโอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้ จังหวะนี้2คนครับ มาเข้ามาให้สองให้สอง ผมจะไม่กินอะไรเลยด้วยอ่ะผมลองวัดตัวเองดู อันนี้อัศนีนะครับจะตายแล้วนะ ปาดไปโดนปานเสียงนะครับเจ็บมาก ผมฆ่าสักคนหนึ่งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมเป็นเรื่องแน่ครับ2คนผมไม่ไหว อาจจะไม่ไหวนะเพราะ2คนนะ skill ค่อนข้างแรงเหมือนกัน สำหรับปานเสียง ถึง skill จะไม่หลากหลายแต่ก็ skill แรง แย่ๆไปโดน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  เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน มาดิมาดิโหไอ้นี่รักษาระยะมากโอ้โหแล้วให้เพื่อนมาฟันสด อุ้ย แม่งทีมนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องว่ะทีมเนี้ย ปานเสียงโดนนะอ๋อโลคู่นะโลละโหผมก็โลนะทุกคน อ๋อเขาจะเข้าทีละคนนี่หว่าจะได้ไม่ ลดทอนโอ้โหเรียบร้อยเลยตายนะครับเกือบชนะนะ เกือบชนะนะทำโลทั้งคู่นะเลือดเป็นสีแดงทั้งคู่เลยก็ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ต้องมีล้างแค้นต้องมีล้างแค้น โอ้ยวันนี้ก็ปวดหลังแล้วนะ ฟันมาเยอะแล้วตึงมือเหลือเกินตะคริวกินมือแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็โห cast มานานแล้วนะหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับคลิปนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเนี่ยอนาคตมามีให้ดูอีกแน่นอนนะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่มีแค่ Roblox ในอนาคตจะเป็นเกมอื่นด้วยนะครับแต่ผมก็ยังจะ cast Roblox อยู่นะ
โอนะครับ รอเล่นอยู่
ใจเย็นนะเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินโอเคครับสำหรับวันนี้พอเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า